สวัสดีค่ะพ้อกันมื้อนี้ช่องครูจิราคือเก่าพบกับข้าพเจ้าครูบัวงามคือหมู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มายามยาอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ลาบเทายาลวกให้ เรียบร้อย มื้อนี้มาลาบสู่ยากินพี่น้องเอ้ย มาเด้อแม่ยาปล่อยทั้งหน้านี่ก็ได้ มา ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนกระดอกกระเดือ เหงื่อแตกไหลสะสะ มาปรุงเลยเฮา บ่ต้องรอซ่าพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะเงินเดือนออกใส่เบิดเราไป เงินเดือนออกใส่เบิดเราไปพี่น้องเอ้ย ใส่ล่ะ เมื่อยเฮ็ดเวียกมื้อนี้แม่ เฮ็ดเวียกก็อยากเป็นลูกสะใภ้ที่น่ารัก ก็ต้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอย บ่เป็นหยังดอกมาให้เราหาแนวให้กิน มาให้เพิ่นยากพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาแดกไปแล้ว ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว อ่ะข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่ว บักพริกผง ชูรส ใส่หลักคนพี่น้อง ตำป่นไว้ ตำป่นปลาทูพี่น้องเอ้ย ตำปลาทู ตำป่นปลาทู ใส่ บักทั่วฝักยาวพี่น้อง บักทั่วฝักยาว ใบสะระแหน่ผักชีหอม ผักอีตู ผักอีตูลาว บักแข้งบักแข้งขม นี่มีนางเอกเด้อมื้อนี้ มาหอยเชอรี่พี่น้อง บักหอย คันมาหายาเราจัดให้เต็มเลยบักอันนี้ก็มี อิหยังก็เขียดหน่อยพี่น้อง เขียดหน่อย เพีย เขียดหน่อย ยั่วเขาใส่กันพี่น้องเอ้ย ลาบเทา อยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องมื้อนี้ มายามยา ยาเราเอาเท่าขึ้นจากน้ำ ลูกไผ่ก็นอนถ่ายอยู่เทิงเถียงนี่ล่ะ ถามเป็นจังได เงินเดือนออกใส่เบิดเราไป อันทั้งนี้พี่น้องเอ้ยจนได้หนีมาอยู่หน้า มันใส่มวลหลาย เขาว่าใส่เงินเสื้อโรคก็ติดมานำเงิน ก็เลยเป็นทรงย้าน ก็เลยเป็นทรงย้านพี่น้องเอ้ย เสื้อโรคข่อยว่ามันเป็นย้อนนำแม่ยายจื้นนี่ล่ะ เขาเฮ็ด30 บาทรักษาทุกโรคให้ดีๆบ่มัก บอกสิไปขอโรคระบาด เป็นไดล่ะ ได้บ่ล่ะโรคระบาด ยายจื้นพี่น้อง เราว่า30 บาทรักษาทุกโรคน่ะมันแพง ขอต่อเป็นโรคระบาดได้บ่เป็นไดล่ะเดี๋ยวนี้ สมใจเราคักแม่ยายจื้น โอ้ยซิมซิมซิมพี่น้องซิม ปรุงไปบาทเดียวพี่น้องเอ้ย ตายแล้วขออภัยด้วยค่ะ หลงสดอันนี้ หลงสดทับพี่ ปากลูกสิกว้างหรือปากแม่สิกว้าง กว้างไปแล้วเลยเนาะ มาพี่น้อง เดี๋ยวตักไว้ให้ยาก่อนจังหน่อย ยากินหน่อยๆ ตักไว้ให้แม่ยาพี่น้องเอ้ย ตักเขียดไว้ให้เรา แม่นี่ของเจ้า อันนี้ของข่อย มาพี่น้อง กินลาบเทา มีหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ยทุกมื้อนี้ โรคภัยก็หลาย เฮ็ดสะอาดสะอ้านเอา อันนี้ก็กลับมาอยู่กับธรรมชาติพี่น้อง คือเขาเมืองคือเพิ่น ก็เข้าไปบ่ได้ย่าน พิษภัยมันหลาย หนีมาอยู่ทงไฮ่ทงนา แซ่บแฮง อันมักจับกินแนวนี้เด้อ คนละแฮงมักหายอยู่ ลองซิมก่อนแต่ว่า มื้อนี้สิแค่ลองท้องเพราะว่า สิกินข้าวกับยา แล้วได้เขียดหน่อยมาก เดี๋ยวให้เราตำปน เป็นขาดความนัวจักหน่อยพี่น้อง ขาดความนัวจักหน่อย เป็นย้อนหยังเนาะ ผงสู้บ่ถึงบ่ เว้าแล้วเขาว่า เสื้อโรคน่ะมันก็ติดมานำอันเงิน ติดมาจากแสนเนี่ยแม่ ข้าพเจ้าก็สิ เอาหลวดแล้วเนาะ จานหลายก็ระวังเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ล้างมือล้างไม้ ดีๆหยิบจับหยัง ออกไปทางนอกก็ใส่หน้ากากเว้าพื้นเรื่องหน้ากากพี่น้องเอ้ย สมเขาว่าคนนี่มันใส่หน้ากากใส่กันอยู่แล้ว บ่มีฮอดหน้ากากสิใส่พี่น้อง หาซื้อใส่ก็บ่ได้ไผมีส่งมาให้แหน่ ไผมีหน้ากากส่งมาให้ข้อยแหน่ มันคืออึดแท้ มองหอยเชอรี่ พี่น้องละละละ เขียด เขียดน้อย อันมีคนถามว่าเจ้าคือเว้าเก่งแท้ ตอนน้อยหูบ่พ่อข่อยเอาเขียดนี่ละตีปากข่อย ตีบ่ได้ตีเที่ยเดียวพี่น้องเอ้ยตีสามเทื่อ เขาบอกว่าถ้าตีสามเทื่อแล้วมันสิเว้าเป็น เป็นได ว่าแต่ลูกสิเป็นกึกหลาย ไปหาเขียดมาตีปากข่อยเนาะ คักบ่บัดนี้ แซ่บพี่น้อง บ่ต้องกินข้าวแลงก็ได้ สุดยอด สุดยอด เว้าพื้นเรื่องใส่เงินตีวังหัน คันว่าสิ้นเดือนมาข่อยก็อยากลงทงลงทาโลดพี่น้องเอ้ย อยากให้เงินมันเหลือ แต่ถามว่าเหลือบ่มันก็บ่ได้เหลือ <laughs> ออกตรงมือเลขออกข่อยก็ยังให้พร้อม เป็นหยังพี่น้อง ชีวิตเคลื่อนได้ย้อนความหวัง หอมซอยหอมแดง ใส่ บักแข้ง หอยเชอรี่ บ่มีหม่องว่าง ว่างต่ำกว่ายามคนบ่อยากนำ <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้อง เฮามันตด เอาขึ้นมาตอนแรกสิเฮ็ดแล้วก็เลยว่า ให้พี่น้องได้กินน้ำก็น่าว่ะ คักหลายพี่น้อง น่ะ ช่วงนี้เขาเมืองบ่ได้พี่น้องเขาป่าอย่างเดียว ย่าน ไปหม่องคนหลายๆ เชื้อโรคหน้ากากแฮ่งบ่มี หายาก เบิ่งเอาเด้อเฮาตัวไผตัวมันเด้อ ใส่เหล็กพี่น้องเว้าพื้น มันติดแขวดีขนาดพี่น้องเอ้ย ค่าดีขนาด ครับ อย่าบอกได้ว่าสิเอาอันนี้ให้ย่าบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง ข้อยเป็นสะใภ้ มีมารยาทอยู่เด้อ ข้อยตักแบ่งไว้แล้วพุ่น แซ่บ แซ่บพี่น้อง ใครอยากกินนำกับ มาเด้อมากินนำกัน หอยเชอรี่พี่น้อง บ่ได้กินโดนคือกัน แม่ย่าย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาไวไปไวพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจที่เป็นให้นะคะ แล้วก็มีแรงอยากเฮ็ดอยากสร้างเสียงหัวเราะให้พี่น้องทุกคน ถือว่าเฮามาเจอกันตรงนี้เฮาเป็นหมู่กันนะคะเฮาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเฮามีมิตรไมตรี มีความปรารถนาดีต่อกันขอบพระคุณหลายๆ สำหรับท่านที่ ไลค์แชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดเลยนะคะ รู้สึกดีพี่น้องขอบพระคุณหลายๆมาเบิ่งนี่ก็อยากให้กินนำพี่น้องบ่แม่นหยังได้ขึ้นฮอด เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากไว้ในเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้า ไปหาแม่ก่อน